สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชม เรื่องหัวข้อเรื่องของเราคือความแตกต่าง กับแพะแกะขังคอก กับแพะแกะปล่อยเลี้ยงนะคะ ข้อแตกต่างนะคะ ดีคนละแบบคนละอย่าง แต่ที่เน้นเลยก็คือเน้น ความสะดวกคือความสะดวกความสามารถของเราในการดูแลในการเลี้ยงนะคะ อย่างบางคน ทำงาน แค่เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมก็อาจจะเลี้ยงแบบขังคอก ขังคอกก็คือเรามีอาหารหาให้เขากิน อยู่ในคอก หรือจะจัดไว้เป็นล็อกๆล็อกละตัวอะไรก็แล้วแต่ ความสามารถของเราคือจะเป็นการขังคอกนะคะ เลี้ยงแบบขังคอก อันนี้ของชีลองฟาร์มจะเลี้ยงแบบปล่อยเลี้ยงนะคะ ตอนนี้ แต่หน้า นั้นก็จะขังนะคะ เวลา ขังแต่ว่าถ้าอากาศดีแล้วก็จะปล่อยปล่อยเดินบริเวณนาของเรา ในพื้นที่นาของเรา ก็จะเป็นแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ ถ้า เกษตรกรหรือว่าชาวนาของเราหว่านข้าวเราก็จะขังคอกให้อยู่แต่บริเวณนาเรา ก็ไม่เชิงขังคอกนะคะ วันที่อากาศดีๆเราก็ปล่อยอยู่บริเวณนาเราคือเราล้อมรั้วไว้หมดแล้ว ข้อดีของแพะขังคอกนะคะ ก็จะอ้วนไวนะคะ โดยที่เราให้อาหารไม่ได้เยอะมากมาย แพะแกะก็จะอ้วน ก็เหมือนคนนะคะ ไม่ค่อยได้เดินได้อะไรมากมาย ก็จะอ้วนกินเข้าไปก็สะสมเป็นไขมันก็จะอ้วน แต่แพะแกะปล่อยก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่อ้วนมาก เพราะว่าเขาต้องเดินต้องออกกำลังกาย ยิ่งหน้าแล้งนี่เดินเยอะมากเลย กว่าจะเห็นหญ้าแต่ละต้นแต่ละกอต้องใช้เวลามาก เราเลี้ยงก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ ต่อครั้งนะคะ ตอนเย็นเราก็จะมีปล่อยบ้างถ้ามีเวลา อันนี้เอาไม่ได้อะไรมากมายนะคะ เอาฤกษ์สะดวกของเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเองนะคะ เวลาแพะแกะเจ็บไข้ได้ป่วย พวกขังคอกจะเห็นได้ชัด ดูแลได้ง่ายกว่าจับฉีดยงฉีดยา อย่างทางเรา เราเห็นแล้วนะคะว่ามันป่วยนะคะวันนี้ แต่ทีนี้เรากะว่าจะจับฉีดยาเตรียมเข็มฉีดยงฉีดยาอะไรไว้แล้ว ก็จับไม่ได้ก็เป็นการ เสียเวลาไปในวันนั้นไม่ได้ฉีดก็มีนะคะ ก็ทำให้อาการแย่ลงไปก็มี ถ้าเราขังคอกก็จะจับได้ง่าย สะดวก มันคนละอย่างคนละแบบกันดีคนละอย่างกันนะคะ คือเน้นที่เอาความสะดวก ความที่เจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มดูแลได้ทั่วถึง อย่างทางชีลองฟาร์มเราไม่ได้แยกคอกอะไรมากมายก็จะไม่ค่อยขังนะคะ จะปล่อยเลี้ยง อย่างแกะนี่จะจับยากมากเลยนะคะ เวลาเราปล่อย กะว่าจะถ่ายพยาธิวันนี้โอ้โหนะคะ ลิ้นห้อยเลยนะคะ เจ้าของคอกเจ้าของฟาร์ม กว่าจะจับเขาฉีดยาได้นะคะ ไวมาก แล้วก็จับไม่ค่อยอยู่นะคะ แล้วจับยากตรงที่เขาไม่มีเขาด้วยไม่เหมือนแพะเราจับเขาได้ด้วย แข็งแรงกว่า แพะเยอะนะคะ แพะแกะขังคอกก็จะอ้วนนะคะจะอ้วนถึงให้อาหารปริมาณไม่มากเพราะเขาไม่ได้เดินก็เหมือนคนนะคะ อยู่ในห้องแคบๆก็จะอ้วน ทั้งที่ให้อาหารน้อยๆอย่างแพะแกะเราปล่อยนี้ จะกินเยอะนะคะกินเยอะ แต่ที่นี้ก็จะผอมเพราะว่าเดินมากวิ่งมากออกกำลังกายตลอดก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะไม่อ้วนเหมือนหัวอาหารหัวอาหารจะกล้ามเนื้อมาเป็นลูกๆเลยนะคะ แล้วก็การรักษาแพะขังคอกจะจับฉีดยงฉีดยาได้ง่ายกว่าแพะปล่อยนะคะแพะแกะปล่อยจะจับยากมากเลย จะมาเสียเวลาในการจับอีกนะคะค่อนข้างจะยาก การดูแลก็ ขังคอกก็จะดีคนละอย่างแต่แพะแกะที่เราปล่อยเลี้ยงจะแข็งแรงมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาออกกำลังกายตลอดจะแข็งแรงดี ก็อันนี้ก็ใคร มีคนถามเข้ามานะคะจะเลี้ยงแบบปล่อยหรือจะเลี้ยงแบบไหนนะคะ ก็ให้พิจารณาเอานะคะเอาความเหมาะสมของเรานะคะ